โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Tum SoYed เอ็กจ่องเอ๊ะไม่ใช่นี่ไม่มีก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาโปรโมทเซิร์ฟ เอ็ม ซี Soyer and SoYed นะครับก็คนอาจจะคิดว่าไอ้เฮียตั้มเป็นโซเยตนะครับแต่ทำไมใช้โซเยอร์ก็คืออ๋อต้องกอดดังครับเพราะว่ามันจะได้แบบ มงคลบ้างไงเออถ้าใช้โซเยตอาจจะแบบอาจจะล่มจมนะครับก็ใครที่เล่น Minecraft นะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ของพี่ถ้าน่าเล่นตามเข้ามาด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูผมแกล้งไอ้เปียกดีกว่านะครับผมจะพังบ้านมันให้ยับเลยนะอืม จัดไปอย่าไปรอฮัลโหลไอ้เปียกโอ้โห
เหรอครับ
เย็ดเคอันนี้อันนี้คือบ้านมึงสร้างเองจริงๆไหมเนี่ยกูเชื่อได้ไหมนี่
จริงๆดิ
เดี๋ยวขอบินดูก่อนนะอันนี้คือมึงสร้างเองคิดมาจากหัวเองหรือว่าก๊อปมามึงสร้างจากหัวเองไม่ได้ก๊อป
นะครับผม ใช่ใช่ ไม่ได้ก๊อป ใช่ ใช่ไม่ได้ก๊อป
โอ้โห ไอ้เปียกเอางี้ถ้าก๊อป ขอลดลดลดความแต่ไม่ถึงกับตายลดเสียเอาไหมมึงก๊อปมาใช่ไหมตอบ ก๊อปใช่ไหม
ไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อป
ไอ้เปียกก็มึงปากตอแหลอย่างงี้มันไม่ได้นะเว้ยเขารู้นะเว้ยคนดูอ่ะมึงก๊อปมากูรู้
เอ้า คนเรามันมีสมองกันทุกคนน่ะ
เปียกจะตอแหล
ฮะ
กูพูดแล้วนะขอให้คอมมึงพังนะถ้าถ้ามึงไม่ถ้ามึงโกหกอ่ะสรุปมึงก๊อปหรือไม่ก๊อปให้ตอบอีกที
อ่าก๊อปก๊อปก๊อปผมก๊อปเอง
ด่านไงกูบอกแล้วมาเดี๋ยวไป
เจ๊แต่แต่มันจะไม่ควรแช่งเว้ย
อาพาพาพาชมพาชมดูในบ้านหน่อย
อ่าอ่ามามาเข้ามาเข้ามาแต่แต่แต่
แต่คือภายในนี่มึงแต่งเองหรือไง
แต่งเอง
โอ้โหไม่ไหนไหน
แต่แต่แต่อย่าเพิ่งกดกดเข้าอย่าเพิ่งกดเข้า
อะไรอีกอะ
ทำทำความสะบัดเข้าเข้าห้องก่อน
อะไรเปียกโอ้เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้โหบ้านทำไมมืดจังอ่ะ
บ้านไม่มืดหรอครับพอดี
โอ้ก็ไม่มืดนะ เย้แล้วแล้วแล้วตรงกลางนี่คืออะไรครับอะไรคืออะไร
เป็นเป็นบ่อปลาครับบ่อปลา
ไหนปลาไม่เห็นปลามีแต่หญ้าให้มึงกินนี่
ยังยังสร้างไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จพอดีมีคนมาชมบ้านไงมีคนมีแขกมีแขกไง
อ๋อ อ๋อแล้วไม่เติมน้ำไปเลยอ่ะอ๋อคือเดี๋ยวมึงจะเอาน้ำมาเติมว่างั้น
แต่อยากเข้าไปดูไหม
อยาก
เอาไปลงไปลงไป
เติมอะไรมันมีอะไรมันไม่มีอะไรเลยแล้วมึงไม่เอาน้ำมาเติมอ่ะ
นี่ มันก็ลงมาดูเฉย เดี๋ยวค่อยเติมพอดีมีแขกมาเยี่ยมบ้านไงขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวเขา อ๋อนี่คือยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์
ใช่ใช่
โอเคนั่นแหละในกล่องอ๋อนี่มีกล่องมีบ้านเย้ภายในสวยอยู่นะโอ้นึก
ทรัพย์สินเยอะทรัพย์สินเยอะ
นึกว่ามีแล้วที่นอนอ่ะไม่เห็นมีที่นอนเลย
มีมีนี่ตามมาตามมานี่เป็นเป็นบ้านสองชั้นนี่
เย้แล้วพูด เย้
ดูสวยปะ
อ่ะแล้วทำไมมีสามเตียงนอนมึงเล่นกับใคร
อ้าว ตรงตรงฝั่งซ้ายพ่อผม
อ้าว
ฝั่งขวาแม่ผมตรงกลางผมไง
อ่ะแล้วพ่อแม่งไปไหนสองคนตอนนี้
ไปหาไปไปไปเที่ยวป่าเดินป่าอยู่มั้งไปหาข้าวมา
อ๋อ แล้วอันนี้ธงอะไรเนี่ย
ตรง skeleton
มึงไปเอามาจากไหนเนี่ยโอ้โห
ผมผมไปหามาผมเชื่อปะ
ในกล่องนี้ไม่มีของเลย
ผมมาเป็นรถคนเดียวอ่ะ
โอ้โหมึงก็เวอร์เกิน
เนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าผมผมตื่นเช้ามา
ไอ้เปียกแล้วสมมติถ้าแบบสมมติถ้าแบบมีคนมาพังบ้านมึงมึงจะโกรธปะ
โกรธดิด่าจะคุณพ่อคุณแม่แม่งเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วในเซิร์ฟนี้มันมีเด็กเกรียนเด็กอะไรเยอะไหม
ถามว่ามีเด็กเกรียนเยอะไหมก็มีบ้างไม่มีบ้างนะแต่
มึงเจอบ้างไหมมึงเจอบ้างไหม
ก็เจอบ้างอ่ะเจอประจำอยู่ถ้าผมเล่นคนเดียว
แล้วมึงแล้วมึงจัดการกับพวกเด็กเกรียนยังไง
ผมก็ปล่อยปละละเลยผมก็ด่าแม่งด่าแม่งไปถ้างั้นน่ะ
โอ้โห
เพราะว่าผมไม่ใช่แอดมินไงถ้าถ้าแอดมินดูแลก็คงจะภูมิใจแต่นี่ไม่ดูแล
นี่ก็พูดเกินจริง โอ้โห มึงก็พูดเกินแอดมินเขาก็ดูแลนะเซิร์ฟเนี่ย
อ๋อโทษโทษพอดีไปหน่อย
เดี๋ยวขอดูบนหลังคาหน่อย โอ้มึงอันนี้กูถามเลยมึงสร้างกี่ชั่วโมงประมาณอะโดยประมาณ
เอ่อประมาณเอาง่ายนะทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มอ่ะ
อืม โอ้โหแล้วของหายไม่ใช่อ่ะมันช้ามันมันเร็วไปเปียก
ไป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 ดูได้นะไปดูตามปังตามป่านะผมผมหาจนแบบมือแบบต้องเปลี่ยนเมาส์เป็นสิบกว่าเมาส์อ่ะ
กว่ากว่าอย่างน้อยมึงสร้างประมาณสองคนอะถ้าสองสามชั่วโมงอะ
ผมคนเดียว
เพราะของหาอะไรอีกอ่าคนเดียวก็เชื่อก็เชื่อวะ
เออเชื่อหน่อยก็ได้
บ้านอย่างสวยนะแต่ทางเข้านี่โอ้โหประตูไม้โอ้โหกูเชื่อว่ะ
จะสร้างไม่เสร็จก็บอกอยู่ยังสร้างไม่เสร็จ
อ๋อคือกูมากูว่าคือจะว่ากูเสือกว่างั้น
ไม่เสือกหรอกแขกมาทักทีก็ต้องรับอย่างดีเนาะ
โอเคโอเค ไอ้เปียกไอ้เปียกไอ้เปียก
ครับผม
เดินตามเดินตามพี่มาหน่อยแล้วทำไมหญ้าตรงนี้มันมันลุงลังจังเลยวะ
พาไปไหนอ่ะ เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด
เฮ้ยไอ้คิดว่ามันเกิด
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไปพี่ตั้มเอาเอา
เอ้าเอ้าไอ้เฮียโอ้โห
เอา
โอ้โหพังโอ้โห
เฮ้ยพี่ตั้มทำทำไมอ่ะ
โอ้ พี่ไม่ได้ทำมันเกิดไอ้เปียก
ผมพังแทบตายเฮ้ยอย่าเฮ้ยเอาเอาโอ้
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้าเอ้ามันเฮ้ยมันเอ้ยเอาเซิร์ฟเป็นไรวะ
โอ้โห
เอ้า
แม่ได้พี่ตั้มพี่ตั้มมันเนียนเปล่าแล้วผมรู้พี่ทำพี่เป็นแอดมินผมรู้
อะอะไม่ไม่ไม่เปียกกูพูดจริงๆกูไม่ได้ทำเอ้ามันระเบิดเฮ้ยมันเกิดได้ไงวะมึงไม่ได้ปักไฟไง
มันไม่เกี่ยวหรอกครับมันเช้าอยู่เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โอ้
เฮ้ยมันเกิดอีกแล้วไอ้เปียก มันเกิดอีกแล้วเปียก เอ้าเอาเละเอ้า
โอ้เอาอะ น่าเบื่อเฮีย
โอ้ โอ้โหเอ้า
แต่นี้คนจะเจริญเลยเฮียแอดมินหัวควายแหละอุ้ยโทษ
เอ้า เอ้ามันเกิดได้ไงอ่ะ What the fuck
น่าเบื่อเฮียมันมีมันมีควายปล่อยไงมันเลยเกิดเนี่ยสัตว์
อะไรไอ้เปียกเอาแล้วเอาแล้วแต่น้ำด่ากูไหมกูไม่ได้ทำเปียก
พี่ปล่อยผมรู้พี่เป็นแอดมินผมรู้พี่บินได้ทำอะไรได้ทุกอย่าง
เอาแต่พี่ไม่ได้ทำพี่จะทำบ้านเอง
มันมาตอนเช้ามันตอนเช้า creeper คนไม่เกิดหรอครับ
ไม่เก็ตแต่ว่าใต้ยุ้งฉางนี่มันมืดนี่โอ้โหเฮียเละเลย
แล้วแต่จะคิดแล้วกันแล้วแต่จะคิดแล้วกัน โอ้ยเฮียจะไม่สัตว์เกินไปทำกูของกูพังแล้วจะซ่อมให้กูไหมเนี่ยเฮ้ย
อ้าวมึงโหเปียกมึงพูดกูมึงเลยเหรออะไร
ทำไมอะหัวร้อนแล้วจังหวะเนี้ยทำไม
เอ้ามันพังของมันเอง
จะซ่อมจะซ่อมให้ผมไหมจะซ่อมให้ผมไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำเอ้ามัน
พี่ทำพี่ไปนั่นนั่นนั่นหลักฐานคามือเอ้านั่นไงแกเอาอีกแกเอาอีกแกเอาอีกแก
มันเกิดอีกแล้วไอ้เปียก อะไรไหน มันระเบิดเองอ่ะเอ้า
เอาอีกแกโอ้โอ้
เอ้ามันระเบิดพี่ไม่ได้ทำเอาก็เอางี้เปียกมึงรู้ไหมกูทำเพราะอะไร มึงปากดีไงจบปะทุกทุกที่มึงนกสองหัวมึงอะไรทุกอย่าง
ไม่แต่แต่ผมเป็นน้องพี่เว้ยพี่ไม่ควรทำอย่างนี้ผมน้องพี่เว้ย
มันไม่เกี่ยวหรอกทุกทีมึงมึงพูดไม่เข้าหูไงจบปะ นี่กูพังแม่งเลยทั้งบ้านเลยมึงไอ้เปียกมึงดูไอ้เปียกมึงมายืนดูตรงนี้ไอ้เปียกมึงมานี่มึงมานี่
เฮียเกินไปเฮียยัดแม่ดีเกินไป ไอ้ไม่ถูกควยเฮียไหนไหนจะทำอะไรจะทำอะไรพี่ใจผมดิ
นี่อ่าดิไอ้เปียกมึงดูกูจะเอามือให้เอากูเอางี้มึงต้องขอโทษกูและศิโรราบต่อกู
เฮ้ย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 อย่าอย่าพี่ตั้มอย่าขอร้องขอร้องอย่า อย่าทำอย่าทำผมผมผมขอโทษพี่ผมขอโทษอย่าอย่า
เพราะเพราะทุกคนอ่ะเขาเคยเขาบอกว่ามึงอ่ะปีนเกลียวบวกทำตัวไม่ดีแถมไปชอบด่านั่นด่านี่คนอื่นนี่คือกูสั่งสอนมึงเพราะมึงสร้างในบ้านนี้มานานแต่กูไม่กูกูนี่กูโมโหแทนไงจบปะ
โอ้ เฮียสร้างมายี่สิบสี่ชั่วโมงแม่แม่งหายไปชั่วโมงเดียวไอ้สัตว์
เอาแล้วสรุปมึงสร้างสามชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จะให้กูจุดเทียนที่ลูกนี้ไหมเอางี้ดีกว่า
อย่าอย่าพี่อย่ามันมันผมบ้าผมรักผมผมสร้างมานานต้องไปขุดมงขุดไม้หาอะไรอีก
เอางี้ขอขอขอโทษศิโรราบต่อคนดูด้วยทุกคนที่มึงเคยป่าดีด้วย
คนดูครับผมรักทุกคนนะครับอย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ครับผมคิดแล้วเล่าครับ
ไอเปียไอเปียมานี่มานี่เปียมานี่มีอะไรให้ดู
ไหนไหนไหน
เบียเดี๋ยวมานี่เบียกดกดคันโยกดู
ทำไมพี่มันจะทำอะไร
กดดิ
ระเบิดจะหายทุกอย่างเหรออ่ะฮะ
เรียบร้อยครับบ๊ายบายนะเปียกบ้านเปียก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเออ โอ้
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย เป็นไร สมควร
ได้ยี่แปดตั้มเหี้ยไอ้ผู้ถูกหวยสัตว์กูจะเดินแหละมีมึงอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยเหี้ย คนเขาไม่อยากจะเล่นก็เพราะมึง
อะไรเปียกโอ้โห อะไรทำไมจบปะบ้านมึงมันสว่างไง
เหี้ยผมผมพี่เดาผมผมสร้างมาตั้งนานพี่
มึงฟังกูนะกฎของเซิร์ฟกูคือไม่รับพวกที่แบบไม่มีสมองแล้วไปก๊อปบ้านคนอื่นมากูไม่ชอบกูเหม็นสาบเจอระเบิดไปดิ สมเพศไอ้เปียกมึงดู
ใครก๊อปผมไม่ได้ก๊อปผมไม่ได้ก๊อป
ไอ้เปียกมึงดูนี่ดิเอากูอ่าไม่ได้ก๊อปมึงพูดอีกนะว่ามึงไม่ได้ก๊อปไปอีกอีกสักสิบลูกไปอีกสักสิบลูกไป
โอ้ จะทำอะไรความรู้สึกผมทำไมเหี้ยเอ้ย
อ่ะอ่ะไป ระเบิดซะนี่ไป
โอ้โห
ไปให้หมดอ่ะ มึงอยู่ใต้ดินไปบ้านเนี่ยมึงอะสมเพศเนี่ยบ้านมึงอะเหลือไว้แค่นี้อะ
โอ้โห
สมเพศอี
เหี้ยเหลือแต่ซากไอ้เอ้ย ผมขอได้ไหมพี่ตั้มอย่าจะทำมันเลยพี่ผมผมสร้างมานาน
สภาพ สภาพ อย่าทำเลยมันทำไปแล้วมึงดูมันเหลืออะไรมั่งนี่มันก็ดูอะไรมึงอยากอยู่ดูเอาเอาอยู่ตรงไหนอะเอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่สร้างบ้านคืนให้อ่า อ่าเดี๋ยวพี่สร้างบ้านให้อ่าเปียกนี่บ้านมึง เนี่ยอยู่ในกระต๊อบเนี่ยเนี่ยมึงอยู่ในกระต๊อบเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยพอเพอพี่ตั้มอย่าจะทำร้ายความรู้สึกผมอีกเลยเนี่ย
โอเคครับสรุปก็คือนี่นะครับบ้านไอเปียกก็โดนบึ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันเนี่ยกูส้นตีน
เฮียเซิร์ฟเซิร์ฟนี้กูคงไม่เล่นแล้ว เอ พี โซเยอร์แต่กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
เอ้าทำไมก็คือปกติคือถ้าเกิดคนอื่นจะมาเล่นกูก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกแต่พอเป็นเปียก
ไม่แต่แต่แต่พี่จะมาทำผมทำไม
เอ้าแล้วไงก็เปียกก๊อปบ้านคนอื่นมาบวกเปียกพวกนี้ใส่ไม่ดีเปียกชอบ
ไม่ถึงถึงถึง
เอางี้เปียกเคยไปเกณฑ์เด็กในเซิร์ฟด้วยจริงไหม ถูกไหมมึงไปไล่ไล่ฆ่าเขาเออ
จริงแต่ก็จริงไงจริง จริง
แล้วบ้านมึงพังอย่างนี้มันก็สมควรแล้วถูกไหม
ผมอุตส่าห์สร้างหาไกลเพื่อเพื่อจะหนีคนมาพี่ตั้มก็เสียกมาทำกับผม
เอ้า
เอ็ดแม่
แล้วผิดผิดแล้วไหมก็ไม่ผิดหรอก
ผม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 คงฟังนะผมผมไม่ไม่เหยียบเซิร์ฟนี้ต่อไปผมจะเลิก Minecraft ทิ้งและผมจะออกแฮนโซเยส เดี๋ยวนี้
โอ้โหมึงออกไปเถอะเปียกคนคนใน clan SoYed ถึงมันจะอาจจะดูเหี้ยแต่เขาก็ไม่ต้องการคนอย่างมึงเพราะดูสภาพมึงตัวมึงนี่เนี่ยสภาพสภาพเนี่ยทำอะไรกินโอเคเปียกสรุปคือเปียกไม่ได้แล้วถูกไหมพี่จะได้แบบสังหารเปียกตรงนี้แล้วเปียกก็ออกจากเซิร์ฟ
ใช่ผมไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นแล้วไงผมเบื่อใช่บีไอบินที่เหี้ยอย่างเงี้ย
โอเค ก็ bye bye เลยนะครับก็ผมก็ล้างแค้นให้แล้วนะครับ
โอ้โห
ไม่ได้ล้างแค้นหรอกทำเพื่อความสะใจเพราะเปียกอะคืออันนี้ผมพูดตามจริงเลยนะแบบนอกจอเลยนะในชีวิตจริงเลยนะคือบางทีเปียกมัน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 ไม่ไม่ไม่ค่อยเคารพครับคือมันชอบปีนเกลียวไว้เนี่ย
โอ้โห
หน้าไหว้หลังหลอก
ผมผมผมยอมรับผมปีเกียวแต่ผมแต่ผมก็รักไง
อ้าวรักมันไม่เกี่ยวหรอกเปียกมันก็ตายไปซะอย่างเงี้ยรักเหรอ
รักทุกคนไง โอ้โหโอ้โห
รักเหรอรักเหรอตายไปดิ
เฮ้ยเกินไปเฮียแอดมินดูดูแอดมินครับทุกคนดูแอดมิน
อุ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย
ตายยากแล้วโทษที
ได้มึงไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหมจ๊ะน้องโอเค
โอ้โหไอ้เหี้ยดูอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
จัดไปหนึ่งรอบไปมึงถอดชุดก่อนเลยก็ได้เปียกยังไงมึงก็ตายแล้ว
โอ้
สภาพ <laughs> <laughs>
พอพอมึงกับกูพอตั้ม
อ้าว
เบื่อไอ้เหี้ยเซิร์ฟเหี้ยเนี่ยคงพอไปแล้วไอ้เหี้ยเบื่อไอ้เหี้ยขอเจริญเจริญเจริญเด้อ
อ้าว โอ้โห
Buddy disconnected from your channel.
ไอ้เหี้ยด่าละทิ้งโอเคนะครับทุกคนก็อาจจะคิดว่าผมพังบ้านมันจริงแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับคือผมได้ทำการสำรองข้อมูลหรือว่า backup ไฟล์ไว้เรียบร้อยนะครับก็คือเดี๋ยวมันก็คือจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง นะครับ Survival ก็มาเล่นก็ได้นะครับ IP ใต้คลิปนะครับ ไอ ดี แท้ ไอ ดี เถื่อนเล่นได้หมดนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบให้ผมแกล้งไอ้เปียกอีกนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีไอเดียการแกล้งไอ้เปียกแบบใหม่ๆนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับเอาแค่เฉพาะใน Minecraft นะอืมไปละบ๊ายบาย